ค่ะ ถามถึงจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์เรื่องนี้ก่อนค่ะ พี่วันพี่วัน
อ่ะพี่วันโปรดิวเซอร์อ่ะจุด
กับพี่บาสก่อนก็ได้
อ่าครับพี่พี่พี่วันเลยก็ได้พี่
จุดเริ่มต้น วัน
อะไรนะคะจุดเริ่มต้นของจุดเริ่ม
จุดเริ่มต้นของโปรเจกต์
ภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็นี่เลยค่ะ มาจากมาจากอัตตาเลยปกติเวลาทำหนังที่ จี ดี เอส อะบางทีไอเดียมันจะมาจากพี่เก้งหรือพี่ หรือบางครั้งก็จะมาจากผู้กำกับ แต่ว่าเรื่องนี้เรื่องเพื่อนไม่สนิทอะไอเดียมาจากอัตตาเลยมาจากผู้กำกับ แล้วก็เป็นผู้กำกับน้อยคนของ จี ดี เอส มากที่เขียนบทด้วยตัวเองคนเดียวทั้งหมด คือถือว่านอกจากอัตตาแล้วน่าจะมีแค่พี่เต๋อนวพลกับพี่เก้ง <laughs> ที่เป็นแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ไฟแรงของ จี ดี เอส มากๆ
รอเลยรอเลย
แต่ว่าดับแรกถ้าคนไม่รู้เลยจะคิดว่ามันพ้องกับเพื่อนสนิทอ่ะอันนี้ต้องอธิบายก่อน
ขอบคุณครับ
คือตอนแรกเขามาเขาก็มาพร้อมชื่อนี้เลยแต่ว่าพออ่านเนี่ยเนื้อเรื่องไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเพื่อนสนิทของพี่เอสเลยไม่เกี่ยวเลย
อ่าอ่า
แต่เผอิญว่าความหมายของของเรื่องเนี้ยคำมันไปพ้องกันเฉยๆ แล้วก็พยายามจะคิดแล้วแหละว่าคนจะคิดว่าไปล้อเลียนหนังพี่เอสหรือเปล่า แต่ว่าพอคิดแล้วมันมันเป็นชื่อที่ดีที่สุดของหนังเรื่องนี้จริง
อืม
ๆ ก็เลยเลือกยังใช้ชื่อนี้อยู่ แล้วก็ไปขออนุญาตพี่เอสเอาซึ่งพี่เอสเขาก็ขำเขาก็แบบหัวเราะแบบเอาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
อืม
แต่ว่าก็ต้องอธิบายเนาะว่ามันไม่เกี่ยวกับเพื่อนสนิทแต่มันเกี่ยวกับอะไรคะ
ใช่ก็ฝากฝากฝากสื่อมวลชนช่วยกันบอกด้วยว่าไม่ใช่หนังล้อเลียนเพื่อนสนิทนะมันเป็นเนื้อเรื่องอีกเนื้อเรื่องเลย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันมีแบบ ฉลองกี่ปีไม่รู้ของเพื่อนสนิทแล้วคนก็เข้าใจว่ามันเป็นภาคต่อ
ก็ตอนนี้จะมีความเข้าใจที่คนอาจจะพออาจจะมีแบบสับสนกันไปบ้าง เช่นเป็นหนังสั้นหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เป็นหนังยาว หนังยาวสองชั่วโมงดูในโรงภาพยนตร์ แล้วก็เนี่ยแหละ เป็นหนังล้อเลียนเพื่อนสนิทหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ คือเผอิญว่าชื่อไปพ้องเฉยๆ เออซึ่งมีการขออนุญาตแล้วเรียบร้อย
อ่ะถ้างั้นมันเกี่ยวกับอะไรคะเล่า
ใช่ฮะ
อ่ะอาจารย์เล่าเรื่องหน่อย
เอ่อหนังมันมันเกี่ยวกับ เพื่อนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตสั้นๆนะฮะหรือว่าเอาแบบเนื้อเรื่องเลยใช่ป่ะฮะ
เนื้อเรื่อง
เนื้อเรื่องเลยใช่ป่ะฮะ
ทุกคนได้ดู trailer แล้ว
โอเคฮะโอเคฮะ
คือก่อนหน้านี้กังวลเพราะว่ายังไม่ได้ปล่อย trailer เลยกลัว spoil นี่ทุกคนได้ดู trailer แล้ว
ใช่คนก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อ๋อโอเคฮะ
ได้เลย
ก็คือมีคนตาย
ก็ก็ก็คือเนื้อเรื่องมันก็คือไอ้เป้อะฮะเด็กคนหนึ่งอะมันมันมี mission ว่ามันจะต้องทำเข้ามหาลัยให้ได้แล้วมันก็เพิ่งโดนไล่ออกมาจากโรงเรียนหนึ่งบังเอิญมาได้นั่งข้างไอ้โจ เพื่อนที่รู้จักกันไม่นานและไอ้โจเนี่ยก็ โดนรถชนตาย ไอ้เป้เนี่ยก็เลย ได้ไอเดียว่าเฮ้ยถ้าเราเอาเรื่องคนตายมาโกหกว่าเราเป็นเพื่อนสนิทอะ ต้องซึ้งแน่เลยว่ะต้องได้ใจกรรมการแน่เลยว่ะทีเนี้ยกะทำเงียบๆอยู่คนเดียวเรื่องดันใหญ่อะฮะมีเพื่อนสนิทตัวจริงของเขาโบเก้อะไรก็นึกทุกคนเข้าใจว่าเป้แม่งเยี่ยมมากแบบโหจะทำเพื่อเพื่อนคนนี้แต่ว่า มันก็เลยต้องตกกระไดพลอยโจร ทำเรื่องราวชีวิตของไอ้โจขึ้นมาเป็นหนังสั้นเพื่อ ทำเรื่องราวของไอ้เพื่อนไม่สนิทคนนี้ขึ้นมาเป็นหนังสั้นเพื่อคว้าอนาคตของตัวเองไว้ ครับ
อ่ะ
ตอน
แล้วแล้วแล้วก็ระหว่างที่ทำกันไปมันก็ค่อยๆแบบได้รู้จักไอ้โจคนที่ตายไปแล้วขึ้นเรื่อยๆได้รู้ความลับในชีวิตมัน อะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็มีหลายเรื่องต้องตัดสินใจในชีวิตนะครับ
ว่า ไม่ใช่หนังผี
ไม่ใช่หนังผีไม่ใช่ไม่ใช่หนังผีเลยฮะ ไม่ใช่หนังผีเลยครับ
เป็นเรื่องของมิตรภาพที่เกิดขึ้น
ใช่ใช่ครับคือ คืออย่างที่ผมบอกว่ามันมันว่าด้วยเรื่องคนที่มัน เพื่อนคนหนึ่งที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตในช่วงสั้นๆน่ะแต่ว่าเออมันมันเปลี่ยนแปลงตัวเราอย่างเงี้ยครับอืมอืมอืม
ค่ะได้ถามพี่บาสนิดนึง
ครับ
ครับ
ครั้งแรกที่เห็นพล็อตพล็อตนี้ขึ้นมาจากอัลต้าค่ะมันเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่าไม่ไม่เหนือความคาดเดาของผมเท่าไหร่ตั้งแต่ตอนที่ชวนเขามาทำเนาะเพราะว่าถ้าเราลองดูผลงานเขาทั้ง เอ็ม วี ทั้งหนังสั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่เล่าเรื่องประมาณนี้อยู่แล้วเขาเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องมนุษย์เรื่องความสัมพันธ์แล้วก็ที่สำคัญเวลาที่เขาเล่าเรื่องพวกนี้เขาทำมันได้ดีมากๆแล้วก็ถ้าทุกคนได้ดูตัวหนังแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าไอ้มุมเรื่องความเป็นเพื่อนไม่ว่าจะสนิทหรือไม่สนิทก็แล้วแต่ที่อาต้าเล่าเนี่ยมันทัดใจมันทัดใจคนดูมากๆครับ
ส่วนทีมนักแสดงเป็นไงบ้างคะแบบ
กว่าจะได้ cast นี้มายากไหมคะ
เท่าที่หนูเล่าได้อะเนาะว่ามัน
อ๋อวิเล่าได้ฮะเราเราเราได้เรื่องนั้นก็
อ่ะฝั่ง ฝั่งนี้ก่อนก็ได้ค่ะทีมนักแสดงเป็นไงบ้างคะ
นะฮะ
สามสามคนนี้ก่อน
ได้ร่วม ได้ร่วมโปรเจกต์นี้
คือ อย่างที่พี่วันพูดบนเวทีตอนแรกฮะอย่างอย่างจำเนี่ยฮะ
ค่ะ
บทโจตอนทำเป็นบทกันอยู่ก็คิดว่ามันต้องหายากแน่ๆเลยและ ไอเนี่ยก็มาแคสวันแรก แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย เฮ้ยโหได้เลยอะได้เลยอะฮะแล้วแบบ มันมันเป็นตัวละครนี้จริงๆแล้ว
อะไรที่รู้สึกว่าน้องจำแบบได้เลย
แล้ว energy หรือเคมีแบบเวลาเขาแบบแสดงอย่างเงี้ยฮะมันมันคือตัวละครนี้ในแบบที่ที่ผมคิดไว้เลยฮะแล้วก็ส่งให้พี่วันพี่บาสดูแบบทุกคนก็เห็นด้วยเลยฮะตรงกัน
ค่ะ
จำว่างั้นไหมลูก
จำคิดว่ายังไงไหมเดินเข้าไป
หนูหนูแบบ
ครับ
เดินเข้าไปกลางไมค์
ไม่มันห่าง
ครับก็ เอ่อไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตอนที่ พี่อาต้าเล่าให้ฟังผมก็รู้สึกดีใจมากที่ที่แบบว่า เขาชอบการแสดงของเราวันนั้นอะไรเงี้ยครับก็ ครับ
อ่ะเพื่อนฝั่งนี้ก่อนสองท่านว่าไงคะ
อย่างอย่างฟุกเนี่ยฮะผมชอบมากๆเลยฮะคือฟุกนี่คือ ก็มา cast แบบมา cast ทั่วไปปกติเลยฮะแล้วตอนแรกมา cast เป็นเป้ก่อน <laughs> แล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้โหมันมันไม่ใช่เป้แต่มันเป็น มันเป็นปิง ก็คือตัวละครที่เขาเล่นแล้วก็ลองให้เขามา cast เป็นปิงแบบแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นคนที่ magic มากเลยอะฮะน้องเป็นคนแบบ มีของสุดๆเลยแล้วก็ระหว่างที่ถ่ายกันไปนี่คือแบบ เขาเป็นคนที่พัฒนาตัวเอง เยอะมากเลยอะฮะ เนาะ
ได้ฟังพี่อาต้าเดี๋ยวรู้สึกไงครับ
ซึ้งใจครับ <laughs> ก็รู้สึกดีครับ เพราะว่า ตอนแรกที่มาก็คือไม่เป็นอะไรเลยฮะ แบบว่าจะ ไม่เป็นเลยพูดก็ไม่ชัดตอนนั้นยังใส่เหล็กอยู่ด้วย
เออ
ก็แบบพี่พอแบบตอนแรกก็แบบคิดว่าเอ้ยเล่นเนี่ยมันจะเล่นได้ไหมนะหรือยังไงไหมแต่แบบพอได้แบบพวกพี่พวกพี่ๆช่วยก็รู้สึกว่าแบบเออเราก็น่าจะพอทำได้อะไรเงี้ยพอหนังมันเสร็จแล้วแล้วแบบพอพี่ๆพูดกันหรือได้ดู teaser ก็รู้สึกว่าองค์รวมมันดูน่าดูมากเลย แบบผมยังไม่ได้ดูหนังเลยอ่ะแต่ผมรู้สึกว่าอยากดู
อืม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 ครับ
ใช่
อ่ะใบปอลูกสาว
นี้
เจอแตกต่าง
โอ้อันอันเนี้ยคือ คือเล็งไว้ตั้งแต่ตอนทำบทเลยฮะแต่ตอนนั้นน่ะน้องยังไม่ได้เล่น You and Me คือเล็งไว้คือผมดันบังเอิญไปเจอเขา ตอนนั้นแล้วก็ กลับมาหา ไอ จี น้องคนนี้แล้วบังเอิญเจอ
บังเอิญ
แล้วแล้วก็ก็ก็เลยแบบส่งให้พี่วันดูแต่ตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่าเขา acting ได้ไหมหรืออะไรได้ไหมหรือเป็นยังไงเลยอะฮะแล้วก็พี่วันก็สนใจแล้วพี่บาสก็บังเอิญอีกทีหนึ่งฮะก็ก็ไปเจอ ไอ จี ใบปอเหมือนกันแล้วก็ส่งมาให้ผมดูว่าผมว่า คนนี้ดูแบบตรงกับ character โบเก้ แล้ว ทีเนี้ยพอจะถึงจะต้อง cast กันจริงๆแล้วผมก็แบบ ตอนนั้นเขา เขาเหมือนได้ไปเล่น You and Me แล้วแล้วผมก็กลัวซ้ำ เพราะมันฉายในปีเดียวกันอย่างเงี้ยฮะแล้วก็พยายามจะเฟ้นหาคนอื่นแต่ว่าพี่วันก็บอกว่าให้เชื่อ instinct แรกของตัวผมเถอะอะไรเงี้ยฮะก็เลยเอาใบปอแบบมาแล้วก็ โอ้โหแล้วก็คิดไม่ผิด ที่
เลือกเขา
ที่เลือกแล้วก็ไม่ดื้อ
เออไม่ดื้อว่าจะ
<laughs> ครับหมายถึงหมายถึงแบบตัวตัวผมไม่ดื้อที่แบบจะพยายามไปหาคนอื่นอย่างเงี้ยฮะโหคือใบปอนี่ ยอดเยี่ยม <laughs>
เออ ขอบคุณค่ะ ค่ะปีนี้เท่ากับจะได้เห็นหนังเราสองเรื่องเนาะ
ครับ
ก็
ครับ
<laughs> ก็ดีใจค่ะ ดีใจที่ได้มาร่วมงานกับทีมนี้ได้มาร่วมงานกับ จี ดี เอช เป็นครั้งที่สอง แล้วก็ยิ่งเป็นหนัง ที่แบบฉายในปีเดียวกันนะคะ มันแบบ มันไม่คิดเลยว่าว่าจะเกิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้อะค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับโอกาสค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเหมือนกัน
เออ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เออ
อันอนุก็เล่นเรื่องเดียวกันปะ
<laughs> แต่อย่างอย่างโทนี่เนี่ยฮะคือคือตอนแรกพอ cast แล้วแล้วได้ ได้จำก่อนเป็นโจ แล้วพอโทนี่อ่ะ อ่าที่จะเป็นต้องเป็นพระเอกเนี่ยฮะ ตอนแรก ผมไม่ได้คิดเลยว่าบทเป้อะมันจะเป็นลูกครึ่ง แล้วก็พี่วันเลยก็แนะนำให้โทนี่ลองมา cast แล้วก็ พอพอเทป cast โทนี่มันดูแบบ โอ้มันมันมันไม่ใช่แบบที่ผมคิดไว้ในตอนแรกขนาดนั้น แต่มันแบบ ผมผมว่ามันจะมันทำให้ไอตัวเนี้ยมันมีเสน่ห์ขึ้นไปอีกอะฮะแล้วผมก็เลย based on โทนี่กับจัมก่อน อืมแล้วก็โหตอนนั้นจำได้ว่าพอโทนี่มา cast เสร็จแล้วมันเดินออกจากห้อง casting ไปอะ ทีมทุกคนก็มองหน้ากันแล้วก็แบบพยักหน้าว่าแบบ เจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะอืมแล้วแล้วพอมาเล่นจริงก็แบบ น้องมันก็ อินมากตั้งใจมากอะไรอย่างเงี้ยฮะ เออ
ค่ะ
ใช่
ใช่ ครับ
รู้สึกไงบ้างคะแบบอวยยศกันขนาดนี้
จริงๆ ต้องบอกเลยว่าไม่คิดว่าจะได้เรื่องนี้เลยตอนแรก
ดังๆเลย
ไม่คิดว่าจะได้เรื่องนี้เลยครับตอนแรกเพราะว่าเหมือนตอนนั้นผมอยู่ในอันนี้ยังไม่ได้เล่าให้ใครฟังตอนนั้นอยู่ในกอง ยู เอ็น มี
อ๋อ
แล้วก็มีพี่คนหนึ่งที่ยื่นมาบอกว่าเอ้ยมีเพื่อนที่เป็นวัยรุ่นไหมพอดีจะกำลังทำหนัง เนี่ยเรื่องเพื่อนไม่สนิทไอ้เราก็ให้เพื่อนคนนั้นไปเพราะเราก็คิดว่าเราไม่น่าได้เพราะเราเอ่อเธอกับฉันแล้วเรียบร้อยแต่ตอนนี้ก็ได้มาเป็นพระเอกเพื่อนไม่สนิทก็รู้สึกว่าดีใจครับ ยิ่งได้ทำงานกับพี่อาต้าพี่วันแล้วก็ คุณบาสนะครับ ครับ
พระเอกของเรื่องไปเลยนะ
ใช่ครับผมก็ดีใจครับ
อ่ะฟอน
อ่ะน้องฟอน
ฟอนต์ก็ ก็ตอนที่เขามา cast อะฮะก็ ผมดูเทป cast เขาแล้วผมแบบชอบมากเลยฮะคือปกติเราจะเห็นแต่ฟอนต์แบบเป็นมุมแบบว่าเป็น บี เอ็น เค เต้นน่ารักสดใสหรือว่าถ้าผลงานที่เขาเคยเล่นก่อนหน้านี้มันก็จะมีความเป็นเด็กกว่านี้ใช่ไหมครับ แต่พอเขามาเล่นอะไรที่มันต้องดูโตขึ้นแล้วผมรู้สึกว่าแบบ ผมไม่รู้จะอธิบายไงแต่ว่าเหมือนเขาเป็น ผมรู้สึกเขาเป็นไอตัวนี้มันเป็นคนขึ้นมา ตัวนี้มันเป็นคนขึ้นมา แล้ว
มันไม่ใช่คน
ไม่ไม่ไม่มัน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 เป็นตอนก่อนนี้มันเป็นตัวหนังสืออะฮะในในสคริปต์อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วแล้วพอเห็นเขามาเล่นแล้วแบบก็ชอบมากเลย
เกินเหนือจากที่เราตั้งใจไว้
มันมันไม่ได้ตอนแรกมันไม่ได้คิดมาใน direction เขาเป๊ะๆแต่พอพอเขามา cast แล้วแบบ ผมสนใจมากเลยอะครับครับ
ฟอนค่ะได้รับคำชมไปเยอะแยะมากมาย
เขินค่ะ <laughs> ก็จริงๆก็ รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าเอาจริงหนูก็เคยไม่รู้ว่าเคยพูดกับพี่ตาหรือเปล่าแต่ว่าเออหนูอ่ะรู้สึกว่าอยากลองเล่น character ที่ที่ฉีกไปอีกแบบที่ไม่เคยเล่นบ้างอะไรเงี้ยเพราะปกติหนูก็จะได้ character แบบซ้ำๆเดิมๆอะไรเงี้ย ซึ่งหนูต้องขอบคุณมากๆที่ทำให้หนูได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในเรื่องนี้ เพราะว่ามันเปิดประสบการณ์ตัวหนูเหมือนกันที่ได้ทำอะไรใหม่ ๆ ซึ่งหนูชอบค่ะ มันท้าทายดีแล้วหนูก็ ตื่นเต้นกับความท้าทายนั้นอยากให้ทุกคนเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์มากๆ
โอเคค่ะ เดี๋ยวสุดท้ายให้ พี่วันพี่บาสพี่อาต้าช่วยฝากหน่อยค่ะเพื่อนไม่สนิท
ครับ พี่พี่บาสเลยพี่
อ่า
พี่บาสก่อนเลยพี่
ยากแล้วทีนี้
ฝากหน่อยค่ะ เพื่อนไม่สนิทว่าดูแล้วอาจจะสนิทกับเพื่อนมากขึ้นหรือเปล่า
ครับ ผมว่ามันเป็นหนังวัยรุ่นจริงๆอ่ะมันเป็นหนังวัยรุ่นด้วยหน้าหนังด้วยตัวละครแต่ว่าสิ่งที่หนังมันพูดถึงอะมันมีมิติที่มากกว่านั้นเยอะมันเป็นมิติที่มันพูดเรื่องความสัมพันธ์คน
ค่ะ
เรื่องความคาดหวังเรื่องความฝันเรื่องชีวิตเรื่องความเป็นไปได้หลายๆอย่างที่เชื่อว่า ดูจบแล้วทุกเพศทุกวัยน่าจะรู้สึก connect กับความรู้สึกนี้ได้ครับ
วัน
ค่ะก็เรื่องเพื่อนไม่สนิทนะคะ ยี่สิบหก ตุลาเป็นหนังที่พี่ว่ามันพูดถึงสิ่งที่เรารักมากๆสองอย่างก็คือเพื่อน ซึ่งพี่ว่าเราทุกคนมีส่วนในฐานะแฟนหนังไทย ถ้าเรามีความรักเราอาจจะไม่เคยเป็นคนทำหนังไทยนะคะ แต่ว่าเราก็เป็นคนดูหนัง เป็นคนที่สนับสนุนหนังไทย สนับสนุน จี ดี เอส ให้มีวันนี้มาตลอดอะไรเงี้ย พี่ก็รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นหนังที่อยากให้แฟนหนังไทยมาแสดงความรักที่เรามีให้กับให้กับหนังให้กับวงการหนัง ซึ่งหนังเรื่องนี้เป็นของของคุณแน่นอน พูดถึงความรักที่มีต่อเพื่อนต่อคนทำหนังต่อหนัง ซึ่งพี่ว่าพวกเรามีมุมนี้ในตัวทุกคนเลย ก็อยากให้มาร่วมเชียร์ร่วมสนับสนุนหนังเรื่องนี้ค่ะ
อยากตาค่ะ
ครับคือ ผมคิดว่าหนังเรื่องนี้ฮะเข้าเข้าไปดูแล้วเดินออกจากโรงอ่ะเรา เราจะคิดถึงใครสักคนในชีวิตของเราแน่ๆฮะไม่ไม่ว่าคนที่ดูจะเป็นแบบ วัยรุ่นหรือว่าผู้ใหญ่เงี้ยผมผมคิดว่าถ้าเกิด คุณเคย มีกิจกรรมหรือทำอะไรกับเพื่อนสักครั้งหนึ่งในชีวิตมาไม่ต้องเป็นการทำหนังก็ได้ฮะ ไอเรื่องเพื่อนไม่สนิทอ่ะมันมันมีที่ ให้คุณแน่เลยอะฮะครับ ยี่สิบหกตุลาคมฮะ ยี่สิบหกตุลาคม
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะค
ค่ะ
ครับ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนี้เสิร์ชแป๊บหนึ่ง insert